โครงการ KMITL Innovative Award 2013 สุดยอดแห่งสิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงาน ลดค่าครองชีพคนไทยที่จัดขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ภายใต้แนวคิด สังคมไทย สังคมแห่งนวัตกรรม เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเด็กไทย ในการใช้ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการในการพัฒนาผลงานและอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจที่ได้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก 10 ทีมสุดท้าย มาจากน้องๆทีมปากปลา โรงเรียนปลาปากวิทยา จังหวัดนครพนม ในชื่อผลงาน เตาย่าง 3 in 1 ซึ่งได้แนวคิดมาจากการใช้เชื้อเพลิงในการหุงหาอาหาร มีการปล่อยให้พลังงานถูกเผาไหม้อย่างไม่คุ้มค่า ดังนั้นจึงประดิษฐ์เตาย่าง 3 in 1 ขึ้นมา เพื่อนำพลังงานความร้อนทั้งหมดจากการหุงหาอาหาร มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและทำมาจากวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ผลงานชิ้นนี้ทำให้น้องๆทีมปากปลาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันอีกด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมปากปลาจากโรงเรียนปาปากวิทยานะคะ แล้วก็ นำโครงงานของเรานั่นก็คือเตาย่าง 3 in 1 ค่ะ เตาย่าง 3 in 1 ของเราคือ จากที่เราได้ลงไปสำรวจที่ตลาดนัดคลองถมนะคะ ก็ได้เห็นปัญหาเกี่ยวกับการใช้พลังงานของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็เลยมาคิดเป็น ถ้าหากนำพลังงานเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ควบคุมไม่ว่าจะเป็นการนึ่งแทนแก๊ส หรือว่าจะเป็นการใช้กระแสไฟฟ้าก็แล้วแต่นะคะเราก็เลยคิดโครงงานนี้ขึ้นมาค่ะเตาย่าง 3 in 1 นะคะ คือการทำงานก็คือจะใช้ถ่านเพียงอย่างเดียวนะคะ ในการต้มไอน้ำนะคะ ต้มน้ำที่อยู่ใน ถังย่างไก่นะคะ แล้วก็ เป็นไอน้ำก็เป็นแรงดันไอน้ำมา แล้วก็ไปผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไอน้ำอีกส่วนหนึ่งก็จะมานึ่งอะไรก็ได้ค่ะว่าจะเป็น อาหารประเภทอะไรก็ได้ค่ะขอให้มันเป็นนึ่งก็แล้วกันก็สามารถทำได้หมดค่ะ จากโครงงานของเรานะคะ ก็จะประหยัดไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า ค่าแก๊สที่ใช้นึ่งนะคะ ในแต่ละปีในแต่ละก็อย่างที่ได้ present ออกไปนะคะเนี่ยก็คือในแต่ละปีถ้าหากใช้ 3 อย่างรวมกันคือจำนวนเงินทั้งหมดก็จะเป็น 102,420 บาทอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการค่าพลังงานคือค่าไฟฟ้า แล้วก็ค่าแก๊สคือจาก ช่วงนี้คืออยู่ในช่วงทดลองแต่สามารถใช้ได้จริง